สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนตะเวนตกพี่น้องจ๋า มานั่งฟังเสียงกบเสียงเขียดร้อง อยู่ด้านหลัง หลังจากที่ฝนตกเกือบเบิดมือมานี่ น้ำเต็มไห้เต็มคันแล้วก็กบเขียดห้องแซวแซว เดี๋ยวดึกๆมาแห่งได้ยินเสียงสวดสวดอยู่ บรรยากาศ บ้านสวนยามค่ำคืน แต่มอนิกา เริ่มมืดฝนมาอีกแล้ว เขาเจ้าไถนาแซวแซวมื้อนี่ ไถหุดก้าไถตะกร้าเตรียมว่านก้า ฝนตกและอากาศก็เย็นเด้อพี่น้อง มานั่งฟังเสียงกบเสียงเขียดร้อง อันนี้คือเสียงธรรมศาสตร์ ครับ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้องจ๋า อากาศก็เย็นเนาะ บ่ฮู้ว่ารอบดึกฝนสิตกอีกบ่บางแน่มันมืดฝน เดี๋ยวเมื่อหากินข้าวก่อนพี่น้องจ๋าบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยังกินเนาะตอนนี้ เห็นเขาเอิ้นไปกินข้าว ทั้งพุ่นน่ะมืดฝนพี่น้อง เห็นบ่มันมืดฝนอยู่ เมื่อคืนกับฝนตกเกือบทั้งคืน ตื่นมาก็มาตกแห้งอีกตั้งแต่ตีห้า ทางนี้พักกันกินข้าวแล้ว ได้อะไรกินคุณยายวันนี้
บ่าวเสือต้มยำปลากด
อ้าวปรากฏอีกแล้วยังบ่เบื่ออีติ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อจ้ามาเด้อจ้า
กินปลากดตั้งแต่มื้อเช้าแล้วพี่น้อง
จ้า
อันนางเฒ่าเพราะว่าแกงปลากดใส่น้ำไม้ส้ม บ่าวเสือเพราะว่าต้มส้มปลากด
มา
ยายบุญปิ้งปลากดแม่ไข่ ตกมาตอนเย็นเพราะว่าต้มยำปลากด
กินเบิดคาบปลากด
ปรากฏว่ามันเป็นอย่างไรทำ
โอ้โหแซ่บคือเจ้า
ปรากฏว่าแซ่บ ปรากฏกับปรากฏแม่ไข่
กินน้ำแล้วก็แซ่บ
อ่าพอน้องทำไปหามาส่วงค่ำนี่ก็ได้อยู่ห้าโลแปดขีด เนาะ อันเก่ามื้อเช้านี่ก็ไปหามาก็ได้อยู่ สรุปขายเบิดบ่
นั่งนั่งเลยช่วงนึงก็แม่ปั่น เลือดน้องเลย
ย่างน่ะเคลื่อนบ่มีผู้ซื้อหรือว่าเอาไว้กินเอง ขายบ่เบิด
ปันให้ร้อยให้เขายันแน่
ขายหมดเลย อืมให้ทำร้อยนะ
แบ่งแน่พี่น้อง
ขนมชีไข่เบิดเอาบ่พอกัน
แบ่งกัน
อืม
สลอยสวรรค์ แล้วก็ขายน้ำ อืม กินพร้อม
กินน้ำขายน้ำจ้า
กินน้ำขายน้ำ
เอาแมงเม่าเริ่มมาแล้ว
โอ้ยไปเบิ่งแน่ ในหน้าบ้านน่ะบกวดเมย เมื่อคืนนี่มีคนไปนอนเดี๋ยวไปเปิดไฟไว้จังว่าปีกแมงเม่าน่ะกองคึมคืนอยู่ เต็มหน้าบ้าน
ปิดไฟไว้
เออ แมงเม่าเริ่มมาแล้ว อันนี้ต้มยำปลากดแม่ไข่พี่น้องจ้าเนี่ย อันนี้แกงเฮ็ดมาใส่ยาย
เฮ็ดผู้เก็บมาไปเก็บหอยนี่ดิ
อ๋อเก็บมามื้อเช้ามื้อเช้าไปเก็บหอยก็ได้เฮ็ดอยู่สอง
อืม อืมต้มไว้
สองจุ่มสองเงา
แล้วมาแกงบริใจของกระเบื่อบริใจของจะนาง
เริ่มเอาหลอกแล้ว
เฮ็ดบดออกเด้ พอดีขี่รถผ่านมื้อเช้ามันอยู่ในข้างทางอ่ะ
เมื่อว่ากัน
ก็เลยเก็บ
ไปหอยแดงกันยังตัวน้อยกับบริเก็บเมื่อวานกับป้า ไปหาหอยแดงมา
มามาพี่น้องจ๋ากินข้าวแลงนี่ล่ะ
คอนละดอกละดอกสองดอก
ส่วนใหญ่อาหารการกินก็
นี่แหละ
ตามฤดูกาล
จ้า
เอาหอยบ่ได้ต้มเลยบ่
ยังไม่
หอยอันเก็บมามื้อเช้ายังบ่ทันได้กินเลยพี่น้อง
ยังจ้า
ตอนเที่ยงก็ไปกินต้มหอยอยู่เถียงยายรุน
นี่จะไป
ก้อยก็แซ่บเด้ ต้มใส่ส้มแล้วเฮามา ซอยๆแล้วมาก้อย
จบน้ำเจ้าก็แค่หอยอย่างหอยหน้าเฮา
อืม ใส่ข้าวคั่วต้นหอมผักชีพริกป่น น้ำมะนาว ใส่ตะไคร้หน่อยหนึ่งใส่น้ำปลาร้าโอ้ย ก้อยหอย เนาะ หรือว่าต้มจ้ำแจ่วมะนาวก็แซ่บหอยนา อ้าวมาลานางบ่กินข้าวบ่
นางบ่กินข้าวแลงแต่นาง
นางบ่กินข้าวแลงนางย้านอ้วนเมื่อคืนก็กินต้มเป็ดปิ้งเป็ดลาบเป็ด
บัดดึกบัดดึกมาบัดลูกมากินอีก
นางบอกว่านางบ่กินย้านอ้วน ประมาณสามทุ่มเพิ่นเห็นมันลงมานั่งกินข้าว
ดึกๆยามดึกๆเลยกิน ดึกๆก็เห็นมากินข้าว
น้ำหนักนางขึ้นหลายนางว่าเท่าไหร่หกสิบกว่า แม่นสิเจ็ดสิบแล้วบ่
ตักเอาโลลูกมันจะขี้อ่ะ
ฝนบ่ตกที่
แมงเม่ามาแล้วนี่
ตักเอาใส่จานรถเป็นตอนรถ ใส่จานข้าวจ้า
มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
กินกับยำ
ต้มยำปลากด
เขียดฮ้องแซวแซวเมื่อคืนสิมาใส่อั่นไปไต่กบไต่เขียดสงสัยบ่ได้ เพราะน้ำมันหลายน้ำมันเต็มไร่
พอได้ลาย พอได้ลายใช่
ได้หลายบ่
กบเชียงขัง
อืม ย้านว่าน้ำมันหลายแล้วทีนี้ น้ำมันหลายแล้วมัน มันแห้งเนี่ย
สุดจ้ะ
เขียดฮ้องแซวๆอยู่
บางหันมันบ่ได้
เขียดก็เขียดแม่ไข่พี่น้องฝนตกใหม่
อืมทำมือถึงมา
อึ่งก็อึ่งแม่ไข่ ปลากดก็ยังปลากดแม่ไข่ เนาะปลากดนี่คืออั่น มันขึ้นวางไข่ ตามห้วยแหละน้ำห้วยไหลแล้วมันก็ขึ้น ช่วงนี้นะ บ่โทรหายายเต็มว่าปลาขึ้นบ่ปลาแม่น้ำโขงน่ะ คันปลาขึ้นสิได้ลงไปเอาปลาเด้อนี่น่ะ เออ
แล้วก็ทำขึ้นแล้วเพิ่มมาบอก
น้ำเต็มไร่เต็มคัน
เอา
มื้อนี้น้องทำก็ว่าสิไปโรงเรียนไปได้ครึ่งทาง
ขึ้นมา
เออ ฝนตกอยู่เบิดมื้อก็เลยกลับมา
โอแห้ง ไปเด้อป่าถาม
จ้ะ ม่วงมาแต่เขาก็ลิ้นนี่รุ่นก้องนี่ม่วงเนาะ
ยายได้กินข้าวก็บ่แล้วมะม่วงสุกพี่น้องยังถือปั้นข้าวมากินข้าวกับมะม่วงอยู่
จักมัน
เออ
เมนูอาหารคุณยาย อันนี้จะเป็นหอยพี่น้อง หอยที่งมมาล่ะ แท้จริงแถวนาบ่มีนี่ก็หลายอยู่เด้ มื้อเช้านี่ก็ยายรุ่นยายมาแล้วก็เก็บ อำมาลาก็ไปเก็บก็ได้อยู่ บ่มีย่างไปเบิ่งช่วงบ่ายก็เห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้เอา มันออกเรื่อยๆ ตัวที่มันบ่ออกจากกระแทนามันก็ออกเนาะ ที่บ่มีไปเก็บมื้อเช้ากับแม่น้องเมยน่ะก็เขาไปช่วง สายๆช่วงเที่ยงนี่ก็ได้บักหลายว่าซั่นว่าได้ เกือบเป็นถัง นี่ อันนี้หอยนาเด้พี่น้องจ๋า หอยนา ฝนตกแล้วมันออก มีแต่หน่วยใหญ่เนาะ ต้ม ใส่ส้มหลายๆ จิ้มแจ่วมะนาว ก้อยก็แซ่บ หอยธรรมชาติ อยู่ตามทุ่งนา แต่ซุมื้อนี้ เขาก็เลี้ยงเบิดแหละ บ่ว่าสิเป็นหอยบ่ว่าเป็น อีปู แมงดากบเขียดอึ่งเขาเจ้าก็เลี้ยงเนาะ พอมันหายากมันเริ่มสูญพันธุ์หลายคนหลายคนหลายเขตหลายพื้นที่ก็ ว่ามันสูญพันธุ์หาบ่มีแล้วแต่นาบ่มีก็ ยังพอมีให้เก็บอยู่เด้ ก็มีอยู่ แต่ว่าหอยเนี่ย คันน้ำหลายแล้วไปเยี่ยงเอา ฝนตกน้ำเต็มให้ให้นาแล้วไปเยี่ยงเอามันสิขึ้นมากลางคืนน่ะ มันสิหาง่ายกว่ากลางเว้นอีกเด้กลางเว้นน่ะมันอยู่ใต้น้ำ แต่หน่วยน้อยมันบ่มีก็เลือกไปปล่อยบักหลาย ครึ่งกะละมัง อันนี้ขังไว้มันคายขี้ดินออก แล้วก็เอาไปต้ม เขาเจ้าว่าขายกะโลร้อยกว่าบาทเขาเจ้าว่า แต่อยู่บ้านบ่มีก็บ่เคยขาย ส่วนใหญ่แถวบ้านคันขายเขาขายเป็นถุงเขาบ่ได้ขายเป็นโล ถุงละยี่สิบประมาณนั้น หอยนา สดสด คันแม่นไปเก็บอีกมื้ออื่นก็ได้เด้ นี่ แต่ว่าไปหามามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้กินอยู่ พาเอากินพวกแมงเม่าบ่อันเริ่มสิมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว กินข้าวกินข้าว
นี่แหละ ปล่อยปลาไหน
หืม
ปล่อยปลาใน มันได้
เอาไหมทำ
เอามาลูกเอา
เร็วๆ
กระเดี่ยวกูได้กระเดี่ยวปลาแดก
ก็ป่าไม่ใช่
ขอบใจหลาย
ก้อยปลา
เด้อทุกคนได้ปลาในตัวที่ตัวนึงวางโลนี่แหละ
ดิบหรือสุกทำ
เอาถ้วยมาให้ลูกน้องใส่เนี่ย
เล่นนี่จ้ะ โอ้ยเจ้า
บอกฮะ จักเลย จำแน่
พาเอากินทำ ก่อนสิเป็นต้มยำปลาอันต้มยำแมงเม่าเนี่ย มึงในแมงเม่าบินลงปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วเนี่ย แมงเม่าออกแล้วเมื่อคืนนี่มันออกรอบดึกแมงเม่าน่ะตื่นมาน่ะเห็นแต่ แมงเม่าเต็มอยู่
มันปีกมันในหนาวเพื่อนเห็นว่าถูกของที่
นั่นน่ะในในบ้านสวนนั่น ยังบ่ได้กวาดอยู่
เมื่อยก็บ่ไปกวาด
เจ๊เจี๊ยบน่ะนางเมื่อพี่น้องเมื่อตั้งแต่ช่วงช่วงบ่าย
บาย
เมื่อคืนนี่นอนพี่ บวกกับฝนตกก็เลยเมื่อบ่ได้ มื้ออื่นจะกินก้อยหอยทำ
ต้มก้อยก็ ต้มจ้ำแจ่ว
ต้มอันนี้กินกับแจ่วก็แซ่บ
มันกินก็แล้ว
แซ่บ ใส่แจ่วมะนาว
ทำมันมาก้อย
เอามาจุ
ต้มใส่ส้มหลายๆ หอยเครื่องถัง
เลือกบางหน่อยมันออกบอกไปปล่อยปะ
ค่อยเอาไปแล้ว ปล่อยแล้ว ย่างลงให้หน้าวางช่วง อันนี้กับน้องทำมันก็บักหลายๆหนึ่ง
มันออกเลยเลยเหรอ
ออกมาเต็มอยู่เนาะทำ
เขามองเขาไปหาเขาไปหาลำก็ได้จ้ะเขาว่าเขาได้
มันออกตอนอันนั้น
เป็นตามันได้ ช่วยๆมันออกอีก
มันออกยามมื้อเช้านะมันเริ่มออก
มาเร็วมาเร็ว
มันคือไข่บอก
เดี๋ยวเอาห่วงมาให้
ข้าวอะไร
นะแกงปลา
โอ้ยเอามะม่วงมาให้คุณยายอีกแล้ว
อันในนี่นะปลารวยแล้วโตไว้ในกระสอบนี่เล่าให้เอามาให้
สาวแสงเอามะม่วงมาให้คุณยายอีกแล้วคุณยายกำลังกินข้าวกับมะม่วงพุ่น เป็นกระสอบ
กินข้าวกับมะม่วง
มะม่วงสุก เอิกหล่องบ่นะ ฮะ
ปลารวยแล้วโต
ม่วงเอิกหล่อง
จะบอกเราใส่
อันนี้ก็ต้าเลยจ้ะเอาเมื่อกินเอง
อันนี้เก็บเต้มือเช้านี่ฝนตก
กินข้าวแรงแล้ว
ยัง
มาเร็วมาเร็ว
นมน้ำผักรส แซ่บบ่
แซ่บจ้ะมาเด้อ
ยาแกงปลากด ซื้อไปให้คุณแม่ก่อน
อันจะบอกนะฝนตกมันนี่ก็เปิดร้าน
เปิดค่ะ
เปิดกันแล้ว
เก็บบักฮอยแต่ก็เปิดห้าน
ไปเด้อ
จะได้ขายอยู่
นางก็ตื่นแต่เช้าออกมาเก็บหอยเด้มื้อเช้านี่นะ
ได้หนึ่งคลิป
ฝนตกก็ได้ขายอยู่ดอก
ไปในคลิป
เนี่ยมันยังมาซื้อนะซื้ออันนี้
จ้า ไปหน่อย
อิ่มมาทำ แมงไหม้เริ่มลงแล้วแมงเม่าเริ่มมา จักอยากหยังแต่ละมื้อ อาหารเที่ยงกับ กินไผกินมัน
อิ่มแล้ว ข้าวงาน อิ่มนะคะ กินเบ่ละขาวจ้ะ มาเด้ออำลาบ่กินข้าวแรงบ่กินข้าวเด็กบ่
ขายไปเถอะ
ถ้ากินรอบดึก รอบแรงบ่กิน
ไม่กินข้าวแรงกินข้าวดึก
มะม่วงเอิกหล่องคุณยายก็ล่นกองอยู่ฝนตก
อืม
มันหล่นน้อยๆดึงส่วนปากไว้
อืม อันนี้มะม่วงเอิกล่องนะจ๊ะ ช่วงนี้ฤดูมะม่วงสุก
เรือ
กำลังระบาด
มันยังว่า
เมนูอาหารคุณยาย แล้วกินซุมื้อกินกินกับข้าว นี่
มือที่หาเทื่อนะรถมือละสิบไป
เบิดมื้อละยี่สิบลูก
เทื่อละมือละ
มะม่วงเอิกล่อง มันแซ่บอยู่หวาน คุณยายกินกับข้าว
ไป วัดก็เก็บกิน
มื้อนี้เราก็เฮ็ดมะม่วงกวนมื้อวานก็เฮ็ดมะม่วงกวน บ่เฮ็ดมะม่วงกวนกวนอีกติยาย
อ้วนนี่ยังเป็นหนัก ไม่จ่าก็ตะวัน
รู้สึกว่าฝนสิตกลงมาพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดฝนอยู่เด้ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ รอลุ้นอีกมื้อหนึ่ง ว่าฝนสิตกบ่คืนนี้เมื่อคืนนี่มาตั้งแต่สองทุ่ม ยันสอดแจ้งเนาะตื่นเช้ามาฝนตกแห้งต่ออีกเบิดมื้อ จนเที่ยง จังได้เริ่มหยุด พอสี่โมงเห็นแดดหน่อยๆ เสียงจิหลีดจีซ้อนห้อง เขียดห้อง ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี